สวัสดีวัยรุ่นกินชาบูด้วยนะครับ วันนี้จะมาเล่น Grow a Garden รออัปเดตนะครับหนึ่งชั่วโมงอุ้ย เพิ่งเข้า เวอร์ปลอม ที่ trade มาแล้ว โอ้นี่ไงวัวแบบเจ้าซอมบี้ดิโก้ ซอมบี้ครับซอมบี้ครับ ว้าว นี่นี่ อ่ะ จินเดลซอมบี้ เย่ มันจะบวชแต่ละเซิร์ฟนะ
เข้าโกการ์เด้นเลย
อะไรก็มีชุดไม่มีลาเลย
ได้ยี่สิบหลอน
แล้ว ตูม
โอ้ยเดียวเลย
อ๋อเข้าอยู่
เฮ้ย ตูม อืม มันติดอะ
ยี่สิบครับ
เฮ้ยซอมบี้มา เมื่อกี้มีโบด้วยนะผมเมื่อกี้มีโบด้วย
หมดเลย
บัวจะกิจกรรมบัจะกิจกรรมอะไรมา
ง่ายค่าเลยอ่ะ ที่บัตรตัดเป็นไง
ยัง
โอ้ต้น เฮ้ยขาด้วย ติดสวนน้องปอนะ
ผมไปกันยังผมมา
เอามาไวไปไว
เขาถึงเก้าถึงอาจารย์ของผมผมมาใกล้เลย ผมไปลงมือ
ฮะสถานะใหม่ มันพุ่งสถานะใหม่ เฮ้ย
ฐานะอะไรวะ
ต้นถั่วยักษ์
เฮ้ย ปีนขึ้นมาได้ไหมครับทุกคน
เฮ้ย
ดูกันผมปีนไม่ได้นะ
เอา
เศร้านะ
ไม่ได้วะ นกแก้วอ่ะ เฮ้ยเวอร์ G O G
จี จีจีไหมอะ
เฮ้ย ผมลืมบอกไปว่าคลิปเนี่ยผมจะผมจะถ่ายอุ้ยมัดตึกให้ คลิปเนี่ยผมจะถ่ายแค่นั้นอะ ถ่ายแค่เวลาแบบอีเวนต์ใหม่นะ อีเวนต์เก่าผมไม่ถ่าย อย่างเช่นดิสโก้มันนะแต่ว่าแบบไอ้ซอมบี้ผมจะถ่ายเหมือนเดิมนะ แล้วก็ดูก่อนก็รีบขายไหม รีบไปเกิน ไม่ขาย มาจะมาเปิดฟองแรกกันเลย ตูมตูมตูม ตูม เรียบร้อย ตูมตูมเลยตูมเลยทีทีทีเลยทีเลยเลย ตูม โอ้ยตูมตูมเลย อือหือ เกลือ ผมแอบคาดหวังอยู่นะ ตูมตัวอะไร โอ้ ผมใส่ได้แค่ห้าตัว ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับน้อง นี่ถ้าผมใส่ได้เยอะกว่านี้ผมเอาแล้ว ตุ้มตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม อ่าไทยที่ไทยมา เฮ้ยตัวใหญ่อยู่นะ ขายดีไหมวะลองหาดูดูที่ไทยตัวอื่นอ่ะ เออ ตัวอื่นตัวนี้อายุน้อยขายตัวนี้ไป อ่า ก็ไปอีเวนต์ต่อไปเลยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปมันเปลืองพื้นที่นะครับ มันก็มีแค่ตรงเนี้ย ไปไม่ไปกัน ไป คุณจินเดียวก็ได้พูดอีกแล้วนะครับ โอ้โห ผมละเกียดเสียงแจ้งเตือนเลยเวลาผมอัดคลิปเนี่ย นี่ใครไปได้ก็แปลหน่อยนะครับ ผมรอโหวตเลย ผมว่าต้องมีให้โหวตแน่นอน อืม อุ้ย รีสล็อต สล็อต เออ สล็อตอะไร อะไรคือสล็อต <laughs> สล็อต อุ้ย ต้องซื้อก่อน ก่อนที่จะรี ไป ไปบูเบอรี่ ต้นที่แปด เนี่ยมันใหญ่ขึ้นจริงนะ อุ้ย โอ้ my god เน็ต เจ้า จี เอ็ม ไม่แจ้งเตือนด้วยไง ก็น่าจะมีแค่นี้เนาะ อะไรดีๆ อะไรใหม่ๆ ผมก็จะมาบอกนะ เมื่อกี้จินเดล เมื่อ เมื่อกี้จินเดลไม่รู้พูดอะไรนะ อึ้งเลย อัดไม่ทัน แต่ตอนนี้ผมจะหาตัวฟาร์มเวลก่อน ชื่ออะไรเราจำไม่ได้ อุ้ย ดิสโก้หรือแบ็คโฮ แบ็คโฮ อ่า ถูกถูก ผมมาถูกทาง ปลาหมึก ผมจะเอา ผมจะจัดให้ตัวนี้นะ เพราะเวลาอายุมันเยอะ ผมจะได้ได้ ผมจะได้มาเยอะ
มาโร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  และ
น้องผมกินฝรั่งนะ
อุ้ยช่างมา
อะไรช้ำนะผม มาพี่ด้วยนะผม อุ้ยอุ้ยดิโก้อู้ เอาแบ็คโฮ เอาไม่เอาดิโก้ เออแบ็คโฮมา ผมปิดนี่ก่อน เดี๋ยวตอนดิโก้มาผมได้ก็ติดเลย ขอให้ติดแค่หนึ่งอันก็พอ ติดหนึ่งอันผมเดี๋ยวค่อยไปใช้สไปโนได้ อุ้ย น่ากินมากครับ
อืม
อืม
ท่านทานนะว่าเรากำลังกินอะไรกันอยู่
มือเลย ก็ไปสถานะเราไปเราก็ไปแบบ
สองนะ มึงเอาไปของ รู้แล้ว
ไอ ไปไหน
ไปกองก่อน
เดี๋ยวไปสถานะกันต่อไปเลยนะครับ
ใช่แล้ว
ไป
แต่ว่าเป็นต้องเป็นสถานะใหม่นะสถานะแบบดิโก้เลยเนี่ยผมไม่ถ่ายแล้วมันเก่าละ
ไป
บายเออไปนี่แบบว่านี่มันกิจนี่มันรออัปเดตรออัปเดตจะไป ไป นี่ก็จะเป็นการอ่านคำอ่านจากสุดท้ายที่ผมจะแบบ อ่านแบบเจนเดียวตอนเจนเดียวพูด อ๋อค่ะ ถ้าเจนเดียวพูดบอกว่านี่คืออาคำสุดท้ายอุ้ยระบบล่ม
เฮ้ย
เอามาแล้วมาแล้ว โทษ ระบบเกือบล่ม ถ้าแบบเจนเดียวพูดนะผมจะไม่อ่านแล้วผมรออัดตอนอีเวนต์มาเลยดีกว่าบาย สถานะใหม่มาครับทุกคนสถานะใหม่มา สถานะซุปเปอร์แครอท อุ้ยปลูกแครอทก่อนปลูกแครอทก่อน เดี๋ยวต้องเอาแครอทไปยัดชัวร์ แครอทแครอทแครอท แครอทแครอท อยากจะมาเละเลยเหรอ ต้องปลูกต้องปลูก
จะหมดแล้วนะครับ
กินน้ำหมดเลย
อู้เลยแครอทอัพ
จะ จะลวดแครอทมา
ให้ไวเลยให้ไว
เอาแค่นี้ก่อนไป มันจะมีกดใส่ทั้งหมดเลยวะ ต้องชื่อไหมต้องชื่อไหม โอ้ย ทำใจเลย มันได้ดูเลย เอา มามาไปไปจังวะ เอา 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 อ๋อ ผมผมจะอัดตอนไอ้จรวดแครอทมาอีกทีบาย บายดิ ไม่ใช่บายก็แปลว่า ผมได้ผมได้โหวต black hole ไปนะครับ มันมีให้โหวตเมื่อกี้ตรงนี้นะครับผมเลยอัดให้ผมโหวตมา ผมจะอัดตอนผมโหวตผมเนี่ยผมไม่ได้จะอัดตอนนี้ ผมอัดไม่ทันเลย ถ้า black hole ติดนะขอเต้นนะรอเล่น ไม่เต้นนะ ก็ black hole ไม่มีอะไรมากนะครับจะทำให้ติดสถานะ black hole ที่คูณหนึ่งร้อยสามสิบห้า ว้าว ก็ไปสถานะต่อไปกันเลยต่อ มาครับ จังหวะนี้น้องแครอทได้กลับมาแล้ว แครอทแครอทโอ๊ย ให้พูดแบบรัวๆรัวๆ โอ้มาบังทำไมวะ โทรศัพท์ก็กดได้นะครับ จะถึงร้อยไหม รัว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  เฮ้ย เฮ้ย ทัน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  โอ้ ไปมันไปเลยมันไปแล้ว ปุ๊บหน้าจอข้าวตุ๊บแสบตาปุ๊บ
จะได้อะไรเหรอครับถ้าทำผิด
เฮ้ย
อ๋อ
มันจะไม่ติดสถานะเลยเหรอนี่ มันติดสถานะนะ มันจะไปติดไอ้ต้นเห็ด
สถานะก็มันจะรังสีหรือเปล่าครับ
อุ้ยจริงน่าจะใช้น่าจะใช้ บ้าเหลืองแซงเชียว และสรุปมันได้จริงไหมครับ ไอทีเร็กหรือสไปโนเนี่ยมันสามารถ กินสถานะ ไอพวกนี้ได้ไหมสถานะแอดมิน ใครรู้ช่วยบอกทีนะครับ ผมต้องมาปลูกเพิ่มอีกแหละ บาย เจนเดลซอมบี้มา เมื่อกี้มันตีพื้นไปแล้ว มากัดหน่อยน้องกัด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 ไปแพ้เชื้อใส่ไอ้พ่อ อะไรสตออีกสตออีก อุ้ยมาเตอร์ Good good I love เจนเดล นี่ดูซึกอะกวาการ์เด้น ยอมซื้อมาเลยนะ ไม่ใช่หรอกซื้อผิด
จะไปกี่โมง
สี่สิบสองครับ
กี่โมง
ไม่รู้ ยัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย lollipop lollipop
ยี่สิบสี่สิบเจ็ด
lollipop ค่ายนะผม
กี่โมง
หมื่นล้าน ไม่คุ้ม
ผมแค่เวลเดียว
ผมไม่เอาครับเดี๋ยว
คนดูอาจจะคิดว่าคุ้มนะแต่ผมคนที่มีเจเราบิ๊กเม
อุ้ยอันอันนี้อันแต่อันนี้คุ้มครับ
อะไรคุ้มครับ
มีเนียม เดี๋ยวให้อาหารสักเดียวมือมา
เรียนคุณ
แต่ของเล่นอ่ะคุ้มว่าของเล่นได้ได้ของเล่นนะว่า ยังไงจะครับ
น้ำมันจะหมดแล้วทำไงดีครับทุกคน
ผมจะไปอัดตอนหนึ่งนาทีเหลือห้าสิบชาร์จเลย บายไม่ใช่บายอะไรนะ ไป เอเลี่ยนได้กลับมาแล้วครับพี่น้อง เอเลี่ยนได้หายไปนานมาแต่ตอนนี้มันกลับมาแล้วว่ะ เย่สั่งเสริญคุณเอเลี่ยนสั่งเสริญคุณเอเลี่ยนไม่ใช่เป็นทีนี่ไงวะ ก็โดนตีมันมัน เฮ้ยดิโก้ก็ไม่ติดไว้ไอ้แบ็คไอ้แบ็คโฮก็ไม่ติดสักอันเลย เวอร์ โอ้ บาย เขาดาวเลยตอนเนี้ย คลิปอาจจะสั้นหน่อยนะ เพราะว่ามันเปลืองพื้นที่ เว้ย อะไรอะไร มีอะไรเข้าตัวไหม อืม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  เอเลี่ยนติดไหมครับ เซรามิกนี่คือสถานะอะไรผมไม่เข้าใจจริงแบบ ติดแบบงงอ่ะ เซรามิกแบบติดงงๆอ่ะ ไม่เข้าใจเฮ้ย เออดีจีไม่มาเลยนะ พูดไป คือดีจีไม่มาเลยอ่ะ โอ้เนี่ยเอเลี่ยนติดป่ะช่วย เราต้องให้ทีเล็ก ก่อนนะสไปโนน่าจะก๊อปไหมสถานะ อะไรอ่ะ พี่ไอ แจ้งเตือนจรวด จรวดแครอทมานะ มันเพิ่งเริ่มมาไม่นานแป๊บเดียวพี่ไอนั่นแหละอัดแบบลงละ เร็วไป ใครจะดูครับตอนนี้เขานั่งเล่นเกมกันอยู่ อุ๊ย ผมว่าจบคลิปนี้คลิปนี้ไป คนดูก็ยังเล่นอยู่เนี่ย เฮ้ยมันต้นไม้จะมาขายนะ เหมือนไอ้ต้นสนจะมาขาย แครอทมาแทน เหมือนแบบย้ายทำย้ายทำมากอะแต่แบบผมมีเป็นสองพันล้านต้นอะไม่รู้ซื้อทำไม ซื้อดีไหมร้อยต้น ไม่ถึงร้อยด้วย ที่ซื้ออุ้ยร้อยร้อยวันละ ยิ่งซื้อยิ่งเพิ่ม เพื่อมันเปลืองตังค์ ตังค์ว่าผมจะหามาได้แต่ละบาทเนี่ยในเกมโกกาได้เนี่ยมันเยอะแบบมัน มันง่ายมากเลยนะ
พูดเพื่ออะไรครับ
<laughs> แต่แบบมาจะมาถึงห้าหมื่นล้านแต่ตอนนี้เหลือสองหมื่นล้านเหลือสองหมื่นสี่พันล้านแล้ว แบมบูก็ขายนะครับ ว่าแบมบูน่าจะใช้นะมันเป็นญี่ปุ่นอ่ะญี่ปุ่นก็มีไม้ไผ่ใช่ไหมล่ะ
ก็มีแพนด้าที่มัน
อืมญี่ปุ่นมีแพนด้า
แพนด้ามาจากจีน
เออแพนด้าจากจีนว่ะ เออถ้าพูดถึงญี่ปุ่นก็ต้องพูดถึงซูชิแปลว่าอัปเดตนี้คืออัปเดตเกี่ยวกับจีนนะให้น้องพอบอกเกี่ยวกับญี่ปุ่นผมว่าน่าจะจีนนะ
จิ้งจอกเก้าหางก็มาจากจีนนะ
เออเนี่ยตอนตั้งแต่ตรงนี้แหละมันก็เป็นมันก็เป็นจีน
ใครเคยเรียนนาจาก็น่าจะรู้นะ
ไม่ใช่ หรือว่าอัปเดตนี้คืออัปเดตนาจ้า เฮ้ยโค้ด
โบ
อะไรคือโค้ด
ใครกำลังเล่นอัปเดตตอนนี้อยู่มั่งครับถือว่าโหดมากนะ
แล้วเซรามิกนี่มันคือสถานะอะไรอยู่เยอะก็ติดเองอะผมไม่เข้าใจเนี่ยสถานะเซรามิก
สถานะโอ้โหสถานะเซรามิก
มาสองมาสองอัปเดตแล้ว งงมาก คืออะไรคืออะไร โอ้ โอ้ยโค้ด ก๊อปไปก่อนผมคัดลอกก่อน เออโค้ด
มันจะแคปครับ
เออ โค้ดครับมันคือโค้ด ผมก็จะเอามาใส่แล้วผมก็จะดูโค้ดนะครับ
อ้าวมีโค้ดเลยเหรอ โกกาเด้นเริ่มก๊อปปี้บอกฟุตแล้วนะ
โค้ดมันมีใส่ตั้งนานแล้ว
ใช่แล้วครับผมเพิ่งเคยรู้จักมาก่อนเลย คือเมื่อก่อนผมเป็นเด็กห้าขวบอยู่ไง
อะไรอะต้นไม้ขายผมไม่สนใจ
เอ้ยเอ้ยต้นไม้แพงนะครับคุณอะไร
เอาผมไปซื้อก่อนว่ะ
ระหว่างโบนบอสซัมกับไคลี่บอสซัมตอนนี้คือโบนมาล้มแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
เพื่อแบบเกนเดลหลอกสับขาอะไรพวกเนี้ย
T โอ้เขียนยาก จะ
T U V W X Y Z
T
ก็ต้องขอบคุณคนที่มาคอมเมนต์ทุกคนนะครับ
T O
แล้วก็ทุกคนที่ติดตามช่องเราด้วยนะ
R I G โอ้ย โอ้ ภูเขาไฟมาจากไหน เฮ้ย
ภูเขาไฟไม่เคยเล่นเดียวมาดูเลยดิ
ไม่ใช่ภูเขาไฟ
อะไรนี่
มันคืออะไร เฮ้ย
ลาวา
ลาวาบักไม่ใช่เลย
ถ้าไปติดสถานะลาวาชัวร์
เฮ้ยภูเขาไฟแบบไม่อ่ะ
ถ้าไปติดสถานะภูเขาไฟชัวร์
โอ้เนี่ยพายุพายุลมร้อน
พายุฤดูร้อนนะ
เฮ้ย จะได้ใส่โค้ดมาหนู
อืมใช่ทุกคน
เฮ้ยตัวไหม้เลย เอ้า เอ้า จะไปเล่นนี่สนุกสนุกสนุกเอาไปไว้จัง จะได้ใส่โค้ดไหมครับ อ๋อ อย่าสนใจนะครับผมขออนุญาตใส่โค้ดอุ้ยยี่สิบเอ็ดล้านคนเล่นแหละ เบอร์
โอ้โหมันจะแซงมันแซงสถิติเก่าแล้วมั้งเขานั่น
เหมือนจะแซงแล้วนะ
อัปเดตที่ดูไม่ย่อยแล้วนะ นี่คืออัปเดตใหญ่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่โอ๊ย โอ้โหเข้า YouTube เข้าใจแหละ
<laughs> อาจจะมีอะไรแปลกๆเด้งขึ้นจอก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ
ที่มันขออภัยตอนนี้เนี่ยนะ จะ รู้ว่า
นะครับนี่นี่นี่ขึ้นอะไรขึ้นมาเนี่ย
โอ๊ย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  โอ๊ยผู้ผู้กลัวก็เด่นเอาผมลอย
ใครยังเก็บผู้ไว้ฉลองตอนนี้ยังมีอยู่นะครับ
เอออยากรู้
ตั้งแต่วันในสหรัฐอ่ะ
ใช่
ใครยังเก็บไว้มั่ง เยอะ ผมตายครับ
โอ้ เหมือนอัปเดตจะมาแล้วนะ
มาใน เอาไปแล้วครับมาแล้ว
โอ้
โว้วต้นไผ่
ไม่ไม่มีแอนิเมชันเหรอ แอป
คัตซีนไม่คิดจะคงจะมีหน่อยเลยหรือยังไง เอิมหรือว่ามันเป็นแค่อัปเดตกาก มันก็ไม่กากแล้วเนี่ย
อย่าบอกนะให้เอาสถานะของอันเนี้ย มาใส่ในนี้อีกแล้ว ให้แบบติดสถานะ ฮะ
สารวิทย์อะไรเนี่ย
เฮ้ย
อันนี้ผมรู้แล้วครับว่ามันจะมีหน่วยเงินใหม่เด้งเข้ามา
โอ้เศร้าอ่ะนะผมดูอยู่แล้วไม่บอกผมเลย
นี่ผมจะบอกทำไมมันไม่สนุก
แล้วผมอุ้ย
โอ้โห ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์
แล้วที่เจาะใหม่ทำได้นะน้องผมรู้ไหม
จิ้งจอกตัวไม่ก็เมื่อที่เขาคุยกันไหมอ่ะ
กูสมาร์ทลีโต๊ะเลยห้าแสนเลยห้าแสน
หึ
หาแสงสมาธิตกเลย
กดคุมเลยว่ะโอ้โหขึ้นราคาเลยเหลือด้วย
หนึ่ง
ตายแต่ถ้าคุณมีถ้าคุณมีเงินล้านล้านนะครับผมบอกเลยว่าทุ่มไปเลยครับ
เฮ้ยสี่ดาวแล้วนะเว้ย เฮ้ยใครไม่ฆ่าเลยเหรอ
เวอร์ปะเนี่ย ใครไม่ได้จะขึ้นไปเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน
ผมขอตัวไปทำกิจกรรมก่อนนะครับบาย ผมขอพูดก่อนเมื่อกี้ผมใส่โค้ดได้แล้วผมก็เลยได้นี่มา ดิ เพราะว่าผมเป็นคนปลูกไอ้ต้นไม้ที่มันแบบ กิโลเยอะๆเส้นเช่นอย่างเช่นมะม่วง กิโลมันเยอะมากต้องผมจะมาทำกิจกรรม ขอตัวทำกิจกรรมให้มันแบบเยอะก่อนเว้ยมา บาย ผมผมว่าจะเอามาเห็ดที่มันติดสถานะมาใส่ดูนะครับมันจะเป็นยังไง โอ้ยมัน นี่มันมีสกอร์ตรงนี้อีกแล้ว เดี๋ยวต้องไปเด้อ อ่าเดี๋ยวผมจะปลูกต้นมะม่วงก่อน